รักเอ่ย รักเคยชื่นเชยชูใจ บัดนี้รักห่างร้างไกล ให้คะนึง รักเป็น อย่างไร ไปถึง ข้ายังคะนึง ของจิตไม่ไหว
กราบเรียนพี่น้องกลุ่มผู้ชุมนุมคนกรุ๊ป4ที่เคารพทุกท่านครับ ในส่วนของศูนย์อำนวยการแก้ไขสถานการณ์กรุ๊ปขอเรียนรายละเอียด ความคืบหน้าในการปฏิบัติการเพื่อขอคืนพื้นที่ความเป็นกรุ๊ป4บริเวณหน้าตึกเคมีเทคนิค หรือตึกเคมเทค ก่อนอื่นกระผมใคร่ขอเรียนรายชื่อบุคคลที่มีหน้าที่หลักๆในการประสานงานต่างๆภายในกรุ๊ป4ของเรา 1. นายธีรพัฒน์ชอบชื่น ข้าวเม่า ตำแหน่ง head group คนที่ 1 2. นายอัยรัตน์เตชะจินดามณี ไอซ์ตำแหน่ง head group คนที่ 2 3. นางสาวนพรัตน์สุนทรัพย์ก๊อฟตำแหน่ง head group คนที่ 3 4. นางสาวสิริพรปินคงสิริหน่อยแน่ตำแหน่ง head group คนที่ 4 และ 5. นางสาวพิมวรัตน์ศรีขวัญ จิ๊บตำแหน่งเฮรัญญิก ต่อไปจะเป็นรายชื่อที่เป็นผู้สนับสนุนการทำงานของบุคคลทั้ง 5 ที่กล่าวไปก่อนหน้านี้ 1. แอร์ 2. โจ๊ก 3. แท็ก 4. ฝน 5. โอ๊ต 6. มะเหมี่ยว 7. ปิง ซึ่งบุคคลที่ 5 6 และ 7 เป็นแกนนำในการสันทนาการของกลุ่ม 4 สืบเนื่องจากวันที่ 4 มิถุนายน 2553 ซึ่งเป็นวันที่ทางแกนนำ ทั้งหลายของกลุ่ม 4 ได้ขึ้นปราศรัยในการพบปะเหล่าประชาชนที่ได้ชื่อว่าเป็นกลุ่มผู้ชุมนุมคนกลุ่ม 4 ที่มาชุมนุมกันณคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เพื่อเข้าร่วมการชุมนุมและเรียกร้องสิทธิในการเข้าร่วมเป็นสมาชิกของกลุ่ม 4 ตามคำสั่งของทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและทางคณะวิทยาศาสตร์ ทั้งนี้ได้มีกลุ่มกองกำลังไม่ทราบฝ่ายได้เข้าร่วมในการชุมนุมครั้งนี้ ซึ่งทางสอก.ได้สืบทราบมาว่า เป็นกลุ่มกองกำลังของกลุ่มคนที่มีความประสงค์จะเข้าร่วม และเรียกร้องสิทธิในการย้ายมาอยู่ในกลุ่ม 4 ทั้งนี้ทางแกนนำก็ได้มีการจัดสรรระบบ และระเบียบได้อย่างลงตัว แต่กว่าที่จะทำให้การชุมนุมครั้งนี้ของแกนนำทั้งหลายประสบความสำเร็จได้ ก็มีกลุ่มตัวแทนที่คอยให้ความช่วยเหลือและประสานงานอยู่ตลอดเวลา และบุคคลเหล่านี้ก็เป็นบุคคลหน้าเดิมๆ จากการร่วมมือการทำงานในการไปทริปแตงพี่เมื่อวันที่ 26-28 กุมภาพันธ์ 2553 ที่ผ่านมา ซึ่งหลังจากทริปดังกล่าวนั้น ทางกลุ่มผู้ชุมนุมคนทำงานก็ได้มีการติดต่อประสานงานต่างๆ แต่ก็มีปัญหาที่ทำให้ทางสอก.ต้องออกมาชี้แจงกับพี่น้องประชาชนให้ทราบโดยทั่วกัน ซึ่งมีปัญหาที่เกิดจากทั้งภายในและภายนอกกลุ่มดังนี้ ก่อนอื่นปัญหาที่เกิดจากภายในกลุ่มภายนอกกลุ่ม 1. แกนนำกกนส.ต้องการให้ทริปกรุ๊ปทั้ง4กรุ๊ปไปทริปพร้อมกัน และเป็นสถานที่เดียวกัน ทางสก.ใคร่ขอเรียนท่านว่าการที่ท่านแกนนำกกนส.มีความประสงค์ดังกล่าวนั้นทางกระผมไม่มีความเห็นด้วยอย่างยิ่งเนื่องจากกลุ่มผู้ชุมนุมคนกลุ่ม1 2 3 และ 4 นั้นมีจำนวนมาก การควบคุมดูแลจะไม่ทั่วถึงการทำงานจะไม่มีความเป็นส่วนตัว และจะมีหลายปัจจัยที่ทำให้เรื่องเวลาการดำเนินงานกิจการต่างๆนั้นต้องล่าช้าออกไป และไม่เป็นการยุติธรรมที่ท่านตัดสินใจโดยไม่คำนึงถึงความคิดเห็นของกลุ่มผู้ชุมนุมคนกลุ่ม1 2 3 และ 4 2. แกนนำกกนส.ต้องการให้มีการยุบกลุ่มเนื่องจากไม่ต้องการเห็นคณะวิทยาศาสตร์แบ่งออกเป็นหลายกลุ่มหลายฝ่ายซึ่งแสดงถึงความไม่สามัคคีของเหล่าประชาชนและแบ่งเป็นกลุ่มคนกลุ่มต่างๆทางสอก.ใคร่ขอเรียนท่านว่าการที่จะยุบกลุ่มหรือไม่นั้นควรจะผ่านมติที่เป็นทางการซึ่งต้องมีแกนนำของกลุ่มผู้ชุมนุมคนกลุ่ม1 2 3 และ 4 เข้าร่วมการประชุม เพื่อชี้แจงเหตุผลที่ควรยุบกลุ่มหรือไม่ยุบกลุ่ม การที่ แบ่งกลุ่มผู้ชุมนุม เป็นกลุ่มนั้นไม่ได้หมายความว่ากลุ่มผู้ชุมนุมคนกลุ่ม1 2 3 และ 4 ไม่มีความสามัคคีหรือแตกแยกเป็นกลุ่มต่างๆเนื่องด้วยคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมีกลุ่มผู้ชุมนุมเป็นจำนวนมากทางสอก.เห็นว่าการมีกลุ่มนั้นเป็นเครื่องมือในการที่กลุ่มผู้ชุมนุมรุ่นพี่สามารถดูแลช่วยเหลือกลุ่มผู้ชุมนุมรุ่นน้องได้อย่างทั่วถึง 3. นายกสโมที่ไม่ค่อยจะมีความเป็นผู้นำคอยตามไปกับแกนนำกกนส.โดยไม่มีการคัดค้านใดๆทั้งสิ้นทางสอก.ใคร่ขอเรียนท่านว่าถ้าหากท่านคิดว่าท่านไม่มีความเป็นผู้นำและคอยตามผู้อื่นอยู่ตลอดเวลาเห็นดีเห็นงามกับทุกๆเรื่องต่อต้านไม่เป็นไม่มีความคิดเป็นของตนเองท่านควรจะสละตำแหน่งหน้าที่ของท่านแล้วให้มีการเลือกตั้งใหม่ เพื่อความเป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริงเพราะการทำงานของท่านนั้นไม่โปร่งใสอย่างเห็นได้ชัด ปัญหาที่เกิดจากภายในกลุ่มของเรา 1. กรณีของนางสาวนพรัตน์ สุนทรัพย์หรือก๊อฟ ที่ติดภารกิจห้องเชียร์จึงไม่สามารถเข้าร่วมประชุมได้ทางสอก.ใคร่ขอเรียน ทำความเข้าใจกับนางสาวนพรัตน์ สุนทรัพย์ดังนี้ การที่แกนนำไม่สามารถมาร่วมประชุมได้นั้นแกนนำต้องชี้แจงถึงเหตุผลที่ไม่สามารถเข้าร่วมได้ณตั้งแต่วันที่ทราบว่าไม่สามารถมาร่วมประชุมได้ เนื่องจากการทำงานต่างๆต้องมีการพูดคุยเพื่อสร้างความสมานฉันท์ให้กับผู้เข้าร่วมประชุม เพื่อให้มีแนวทางการทำงานไปในทิศทางเดียวกันและไม่ให้เกิดความแตกแยกทางความคิด 2. กรณีการเริ่มทำงานสืบเนื่องจากการทำ ทะเบียน รายชื่อของผู้ร่วมชุมนุม ทะเบียนนี้ มีการรวบรวมได้อย่างช้าซึ่งมีสาเหตุมาจากการที่ไม่เคยได้จัดทำมาก่อน ทะเบียนจึงไม่สามารถรวบรวมให้เสร็จได้ในเวลาอันควร จึงทำให้การทำงานติดต่อประสานงานทุกอย่างล่าช้าไป ทางสก.ใคร่ขอเรียนว่า การจัดทำทะเบียนนี้เป็นสิ่งที่เหมาะสม เนื่องจากทะเบียนนี้อำนวยความสะดวกในการติดต่อประสานงาน และสามารถเพิ่มจำนวนผู้ร่วมชุมนุมได้อย่างมากขึ้นอย่างรวดเร็ว แต่ถ้าว่าทะเบียนนี้ สำเร็จล่าช้าเกินไป จึงส่งผลต่อการดำเนินการต่างๆไปด้วย ทางสอกเห็นว่า ขอให้การทำทะเบียนครั้งนี้เป็นการเรียนรู้อย่างหนึ่ง ซึ่งทางแกนนำควรรีบจัดทำทะเบียนของกลุ่มผู้ชุมนุมคนกรุ๊ป4รุ่นใหม่ ล่าสุดอย่างเร่งด่วนเพื่อประโยชน์ในภายหน้า 3. กรณีของบุคคลที่มีตำแหน่งหน้าที่ แต่ไม่เข้าร่วมการประชุม หรือบางครั้งมาเข้าร่วม แต่ไม่ตรงต่อเวลา อีกทั้งยังไม่จบวาระก็ยังออกจากการประชุมไปก่อน ทางสอกให้ขอกราบเรียนท่านว่า การที่ท่านมีตำแหน่งหน้าที่การทำงานนั้น ใช่ว่าจะมีเพียงแต่ในนาม ท่านยังมีทั้งความรับผิดชอบต่อในหน้าที่และความเป็นผู้นำที่ดีต่อกรุ๊ป ซึ่งเหตุผลที่ท่านไม่มาประชุมนั้นไม่มีน้ำหนักเพียงพอต่อการลาการประชุม ท่านคงรู้ตัวดีว่าเหตุผลของท่านคืออะไร การที่ท่านบอกว่ามีนัดต่อไม่สามารถประชุมต่อได้นั้น ท่านควรจัดสรรเวลาให้ดีเอง อย่านัดซ้อน และควรให้ความสำคัญว่าอะไรมาก่อนอะไรมาหลัง ซึ่งรวมไปถึงการออกจากที่ประชุมไปอย่างกระทันหันเช่นกัน ท่านไม่ควรถามว่าไม่มีอะไรใช่ไหมที่เกี่ยวกับท่านแล้ว เพราะว่าการทำงานทุกอย่างนั้นเกี่ยวข้องกับท่านทั้งสิ้น อีกกรณีที่ไม่น่าเกิดขึ้นก็คือการที่เข้ามาถึงแล้วก็สักแต่ว่าสั่งงาน ให้ผู้เข้าร่วมประชุมทำตามอย่างที่ท่านต้องการ หรือแม้กระทั่งนัดเวลาให้ทำเรื่องไร้สาระ ก่อนจะเริ่มการชุมนุมที่จะต้องพบกับกลุ่มคนที่มีความประสงค์จะเข้ามาเป็นสมาชิกของกลุ่ม ในปีใหม่นี้ เป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ การทำงานเช่นนี้แสดงถึงว่า ท่านไม่ต้องการทำงานเบื้องหลัง มุ่งแต่จะทำงานเบื้องหน้า ถ้าหากท่านยังคงเป็นเช่นนี้อยู่ แกนนำคนอื่นๆคงไม่อยากทำงานร่วมกับท่านเป็นแน่แท้ กาลเวลาและประสบการณ์ จะสอนให้ท่านเป็นผู้ใหญ่ที่ดีขึ้นได้ ถ้าหากท่านยอมรับ และฟังความคิดเห็นของผู้อื่น และใส่ใจในรายละเอียดโดยไม่มีอคติใดๆทั้งสิ้น 4. กรณีของบุคคลที่ไม่มีตำแหน่งหน้าที่ใด ๆ ดังกล่าวไปนั้น ทางสอก.ให้ขอเรียนท่านว่า การที่แกนนำจะเตรียมงานโดยสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนั้น ไม่ได้เกิดจากการทำงานของใครคนใดคนหนึ่ง หากแต่เกิดจากความร่วมมือกันของทุกๆคน ที่เป็นกลุ่มผู้ชุมนุมคนกรุ๊ปสี่ การได้ทำงานร่วมกับผู้อื่น อย่างสม่ำเสมอจะทำให้ท่านเข้าใจถึงเนื้องาน และสามารถสร้าง งานขึ้นมาได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ การที่ท่านไม่มาเข้าร่วมประชุมแล้ว มาร่วมชุมนุมทีเดียวในวันชุมนุมนั้น ท่านคิดกันหรือไม่ว่า กว่าการชุมนุมจะออกมาแบบนี้ ใครที่ต้องเหนื่อยบ้าง ใครที่ต้องลำบากบ้าง ท่านลองคิดย้อนกลับนะครับ ท่านอยู่สบายๆ ไม่ลำบาก ไม่เหนื่อย พอท่านมาถึงท่านก็บอกกับผู้ชุมนุมรุ่นใหม่ว่าท่านเป็นรุ่นพี่ ของผู้ชุมนุมกลุ่มสี่ มันไม่ดูเป็นการเอาเปรียบแกนนำหรือผู้สนับสนุนท่านอื่นหรอครับ 5. กรณีที่ไม่เคารพต่อแกนนำหลักในที่ประชุม ทางสอก.ใคร่ขอเรียนว่า ผู้เข้าร่วมชุมนุมทุกท่านมีสิทธิเท่าเทียมกันในทุกๆเรื่อง แต่ขอให้มีความเกรงใจต่อแกนนำหลักบ้าง เช่น การเปิดใจรับฟังข้อเสนอแนะ การเคารพในการตัดสินใจ และการให้เกียรติซึ่งกันและกัน ซึ่งถ้าไม่มีนั้น การประชุมก็จะเหมือนการบอกเล่ากันธรรมดา ไม่มีข้อสรุป ไม่มีเนื้อหา และไร้สาระไปโดยปริยาย 6. กรณีการดำเนินการด้านสันทนาการ ทางสอก.ใคร่ขอเรียนว่าการกิจกรรมต่างๆ สันทนาการเป็นสิ่งอำนวยในการดึงดูดความเฮฮา ความสามัคคี ความกล้าแสดงออก อีกทั้งยังเป็นเสน่ห์ที่สวยงามของแต่ละการชุมนุม ทางแกนสันทนาการจึงควรที่จะมีการซักซ้อม และเตรียมพร้อมเพื่อสร้างความประทับใจให้กับความเป็นกลุ่มผู้ชุมนุมคนกรุ๊ป 4 ซึ่งการซักซ้อมและเตรียมพร้อมนี้ไม่สามารถทำได้ในครั้งเดียว ต้องมีการทำซ้ำเพื่อสร้างความเพียงพร้อมและความแม่นยำ 7. กรณีการเลือกเฮดกรุ๊ปในกลุ่มผู้ชุมนุมคนกรุ๊ป 4 รุ่นใหม่ ทางสอก.ได้เรียนท่านแกนนำบางท่านไปแล้ว เกี่ยวกับวิธีการแต่งตั้งเฮดกรุ๊ปคนใหม่ ซึ่งควรไม่ควรก็สุดแล้วแต่การตัดสินใจภายในกรุ๊ปที่จะมีผลในครั้งถัดไป สุดท้ายนี้ทางสอก.ขอเรียนให้ทราบว่า กลุ่มผู้ชุมนุมคนกรุ๊ป 4 มีความคิดแตกต่างได้ แต่ไม่สมควรที่จะแตกแยก และการแถลงการณ์ฉบับนี้จัดเพื่อสร้างความสมานฉันท์และเจตนาที่ดีต่อกลุ่มผู้ชุมนุมทั้งหมดเป็นหลัก อย่างไรก็ตาม หากมีสถานการณ์ความคืบหน้า ทางศูนย์อำนวยการแก้ไขสถานการณ์กรุ๊ปจะกราบเรียนให้ท่านพี่น้องประชาชนให้ทราบอย่างต่อเนื่องครับ ขอบคุณครับ